มันกลายเป็น signature ของ Bangkok Asset ไปแล้วอะไม่ว่าจะเป็นทำพื้นข้างในหรือว่าจะเป็นหลังคาที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นแล้วรู้เลยว่านี่ต้องเป็นบ้านของ Bangkok Asset แน่นอน สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายค่ะ ก็ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset มีเซลล์ ชื่อน้องอูดูแลให้ ซื้อบ้านโครงการ Noble Geo วัชรพลค่ะ บ้านที่อยู่เดิมเป็นบ้านคุณพ่อคุณแม่ ที่อยู่มาตั้งแต่ฝ้ายเด็กๆ ก็หลายสายหลายสิบปีแล้ว แล้วมันเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีส่วนกลางไม่มีนิติบุคคลนะคะ เราก็คาดหวังที่อยากที่จะซื้อสิ่งแวดล้อมให้ลูก อยากอยู่ในหมู่บ้านที่มีความปลอดภัย อยากมีสิ่งแวดล้อมที่ดีๆให้ลูก ตอนแรกก็คิดว่าที่เก่าอ่ะ บ้านเราก็เกือบสองงาน แต่ว่าพอมาตรงเนี้ยที่มันเล็กกว่า แต่ว่าเราคิดว่าความปลอดภัยของลูกเป็นสิ่งสำคัญ อีกจุดหนึ่งก็คือมองหา location ที่ติดทางด่วน พอบ้านเดิมเนี่ยกว่าจะขึ้นทางด่วนใช้เวลามากกว่าครึ่งชั่วโมง แล้วแต่วันคือคนอื่นเขาเริ่มชีวิตกันไปแล้วอะแต่เรายังต้องแบบยังอยู่ในซอยเล็กซอยน้อยอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์หลาย ๆ เรื่องเลย มือหนึ่งก็ดู แต่บ้านไซส์นี้มือหนึ่งเนี่ยราคามัน up ขึ้นไปอีกค่ะ ต้องบอกว่าก่อนจะเจอตรงเนี้ยเราวางเงินดาวน์บ้านของโครงการอื่นไปแล้วด้วยนะคะแต่มันก็มีเหตุให้บ้านนั้นยังไม่ใช่ของเรา ไถ Facebook นี่แหละค่ะไถจนเจอแล้วก็ส่งให้แฟนก็ส่งเรื่อยๆ แล้วพอส่งอันเนี้ยหมู่บ้านเนี้ยให้แฟนดูเขาก็เอ๊ะชื่อหมู่บ้านคุ้นๆว่าเป็นชื่อหมู่บ้านน้องของที่เขาสนิทด้วยที่ทำงานอยู่ด้วยกันหรือเปล่าปรากฏว่าใช่ ใช่แล้วก็ไปแล้วก็ไปคุยไปดูเจอน้องอูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนน้องอูมาเป็นคนช่วย support ให้บ้านนั้นเป็นคนพาเราเดินชมโครงการรอบๆพาไปคุยกับเพื่อนบ้านอะไรอย่างงี้ให้เลยอะไรเงี้ย ก็น้องอู support ดีมากค่ะ มันระหว่างทางก็มีอุปสรรคนิดหน่อยพี่เป็นคนละเอียดในเรื่องของตัวเลขพี่ทำเกี่ยวกับการเงินก็คือเราก็เทียบตัวเลขแต่ว่าในเรื่องของการประเมินราคาประเมินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้การอำนวยความสะดวกของทางสินเชื่อด้วยแล้วก็ทางน้องอุ๊คอยประสานให้ทางหลังบ้านให้พี่เต็มที่เลยดูแลดีมากค่ะ เหตุผลสำคัญของการซื้อบ้าน Bangkok Asset เพราะว่ามันเป็นบ้านมือสองที่ renovate แล้ว มันได้ feeling เหมือนกับการที่เราซื้อบ้านใหม่ที่พร้อมเข้าอยู่ไปเองเลยค่ะความแตกต่างจุดนี้เป็นจุดสำคัญเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของเราที่เหมือนแบบได้ซื้อเหมือนซื้อบ้านใหม่จริงๆโดยที่บรรยากาศของของข้างในการตกแต่งมันไม่ต้องไปรื้อของเก่าที่เราไม่ชอบอะไรเงี้ยเราสามารถที่เริ่มใหม่ได้เองจาก ดีไซน์ของเราที่เราอยากได้เองจริงๆ มันกลายเป็น signature ของ Bangkok Asset ไปแล้วอะไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถที่เป็นพื้นหินขัดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รูปแบบของการ ทำพื้นข้างในหรือว่าจะเป็นหลังคาที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นแล้วรู้เลยว่านี่ต้องเป็นบ้านของ Bangkok Asset แน่นอน ก็ค่อนข้างที่ประทับใจกับ คอนเซปต์ของโครงการของที่ Bangkok Asset ทำออกมาค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ